ไม่เคยคิดจริงๆครับว่าจะมีโอกาสได้ทำคลิปของซีรีส์จาก Monomax เรื่องนี้สำหรับ Darling Outlaw หรือในชื่อไทยเด็ดดวงโจรแค่ชื่อก็งงแล้วนะครับเป็นกลุ่มคำที่ดูคลาสสิกสุดๆยังไม่รวมกับหน้าปกและก็ธีมต่างๆด้วยนี่คือซีรีส์ย้อนยุคอย่างแน่นอนครับต้องเกริ่นก่อนปกติซีรีส์ไทยแนวนี้เนี่ยไม่ใช่ความถนัดของพวกเราแน่นอนไม่ใช่ความสนใจหลักด้วยแต่มันไม่ใช่กับเรื่องนี้ครับเด็ดดวงโจรเนี่ยพวกเรามีโอกาสได้ดูมันโดยบังเอิญขณะที่กำลังกินข้าวที่ร้านประจำครับตอนแรกก็ดูผ่านๆเออซีรีส์ไทยแนวเสือร้ายอาชญากรรมปล้น ก็ไม่แปลกใหม่เนาะแต่ดูไปสักพักถึงกับเอ๊ะครับเด็ดดวงโจรเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่คิดเอาไว้ดูเพลินจนข้าวไม่หมดจานสักทีหลังจากนั้นก็กลับมาเปิด Monomax ดูต่อที่บ้านอีกติดหนึบขนาดนั้นเลยเหรอครับ เด็ดดวงโจรเนี่ยทำให้ผมรู้สึกอีกครั้งว่าคุณภาพนั้นสำคัญกว่าแนวทางจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็แล้วกันครับเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับ Darling Outlaw เด็ดดวงโจรป้ายยาบายหมีมูวี่ครับ เรื่องราวนั้นเริ่มต้นที่เดชชายหนุ่มจิตใจดีที่เกิดในฤกษ์ดาวโจรซึ่งเชื่อกันว่าเป็นฤกษ์ของคนที่มีโชคชะตาเกี่ยวข้องกับการเป็นโจร แม่ของเขาป่วยหนักแต่ก่อนจะเสียชีวิตเธอได้ฝากฝังให้เขาดูแลพี่ชายให้ดีแต่ดูเหมือนว่ามันจะกลับกันซะมากกว่า เดชนั้นถูกพี่ชายชักชวนเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรมเนื่องจากความสามารถด้านโจรกรรมที่มีติดตัวแต่ในที่สุดนักปราชญ์ก็มีวันพลาดสองพี่น้องถูกตำรวจจับกุมเข้าซังเตจนได้แต่ว่ากลับเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นที่โรงพักมีกลุ่มโจรลูกน้องของแก๊งสิงห์ดำเสือชื่อกระชอนบุกเข้ามาชิงตัวไอ้กระทิงนักโทษห้องขังเดียวกันเกิดการปะทะขึ้นระหว่างกลุ่มโจรและสารวัตรขุนชัยมือปราบเสือจอมขมังเวทอาคมแก่กล้าจนไม่มีใครทัดเทียบแน่นอนว่าเหล่าแก๊งเสือก็ไม่ใช่คู่มือแต่ว่ามือปราบกลับถูกลอบกัดจนเสียทีกลายเป็นเดชที่ยื่นมือเข้ามาช่วยในนาทีวิกฤตความดีความชอบนี้ทำให้สารวัตรตัดสินใจมอบโอกาสทำภารกิจสำคัญให้เดชต้องแฝงตัวเข้าไปในชุมโจรสิงห์ดำเพื่อพิสูจน์ตัวเองและตามหาขุมทรัพย์ลึกลับโดยมีมุกดาหญิงสาวที่มีความเกี่ยวข้องกับภารกิจนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องราวชุลมุนวุ่นวายของหนุ่มดวงโจรนี้จะเป็นอย่างไรใจของเขาจะอยู่ที่ฝ่ายไหนกันแน่ติดตามบทสรุปได้ใน Darling Outlaw เด็ดดวงโจรครับ เสือร้ายแก๊งโจรมือปราบผมเชื่อว่าคอหนังน่าจะได้ดูเรื่องราวทำนองนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วแหละครับเอาจริงหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกเอียนเล็กๆแล้วแหละพร้อมกับคำถามว่าเสืออีกแล้วเหรอใช่ครับเสืออีกแล้วเด็ดดวงโจรมาในแนวทางนี้แบบตรงๆชัดเจนเลยแม้ซีรีส์จะมีพล็อตที่มาพร้อมด้วยองค์ประกอบแบบคลาสสิกแต่เนื้อในแล้วมันสมัยใหม่สุดๆครับนี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์พวกเรามากๆนี่เป็นครั้งแรกที่ผมดูแนวนี้แล้วรู้สึกกลมกล่อมจริงๆ คือจุดเด่นของพล็อตแนวนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่ครบการต่อสู้การปล้นและก็เวทมนต์คาถาของขลังต่างๆมาหมดครับตามธรรมเนียมแต่สิ่งที่เด็ดดวงโจรนั้นไม่ติดมาด้วยก็คือความคร่ำครึผู้สร้างซีรีส์นั้นรู้ดีว่าต้องทำยังไงให้มัน work โดยตัดสินใจลดความอึมครึมลงและเติมความเป็น comedy ลงไปในโชว์ครับกลายเป็นซีรีส์อาชญากรรม comedy ไปอย่างเต็มตัวฟังดูไม่ค่อยเข้ากันเนาะ ที่ผ่านมาหนังและซีรีส์ไทยในอดีตก็มีครับไม่น้อยเลยที่พยายามนำสองแนวทางนี้มาผสมกันแล้วมันออกมาไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ไม่ใช่กับเด็ดดวงโจรครับมีสองอย่างที่ทำให้ part comedy ของเด็ดดวงโจรทำให้ซีรีส์สนุกมากอย่างแรกก็คือคุณภาพของมุกครับแม้มันจะเยอะแต่มุกตลกหลักๆส่วนใหญ่เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ทำแบบส่งๆแน่นอนครับมุกห้าบาทสิบบาทเนี่ยมันก็ยังมีอยู่แต่ซีรีส์ไม่ได้โยน dialogue แบบมักง่ายตรงเข้าสู่คนดูเพียงอย่างเดียวแต่มันมีการ set up และออกแบบฉากเป็นอย่างดีเหมาะสมกับสถานการณ์ความตลกในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันเลยสัมผัสได้ถึงชั้นเชิงแถมลื่นไหลมากๆครับผมรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้สัมผัส comedy รูปแบบนี้ในซีรีส์ไทยสักเท่าไหร่แต่ในเด็ดดวงโจรเนี่ยมีครับนอกจากแนวทางแล้วมีองค์ประกอบที่ทำให้ comedy ของซีรีส์นี้ work ก็คือตัวละครหลักครับพี่เดชของเรานี่แหละงานนี้เนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับทั้งตัวละครและก็นักแสดงครับเดชเนี่ยเป็นตัวละครประเภทที่เราไม่ค่อยจะเห็นบ่อยเท่าไหร่ในพระเอกครับทั้งกะล่อนลื่นเป็นปลาไหลเอาตัวรอดเก่งซึ่งตัวพล็อตเนี่ยก็ดันจับตัวละครแบบนี้มาอยู่ท่ามกลางขาโหดมันก็เลยยิ่งสนุกมากขึ้นไปอีกเป็นกองครับ เดชมีความสามารถก็จริงแต่ก็อยู่ในระดับโจรเท่านั้นนะครับเทียบไม่ได้กับพวกเสือมากอาคมเราก็เลยได้ดูวิธีเอาตัวรอดแบบฮาๆครับนี่พูดไปก็ยังขำอยู่เลยตรงนี้เนี่ยก็จะไปลิงก์กับความ comedy ของซีรีส์ครับเลยได้ดูฉากที่ทั้งรู้สึกว่าสร้างสรรค์แล้วก็ฮาไปด้วยในคราวเดียวกันสารภาพว่าแทบไม่ได้รับชมผลงานของเขามาก่อนเท่าไหร่ครับแต่ในบทนี้ต้องใช้คำว่าสุดยอดจริงๆถ้าบทเดชต้องการความกะล่อนครับพี่แกคูณสองจากบทที่ต้องการไปอีกสีหน้าแววตาท่าทางที่แสดงออกคนอะไรมันจะทำหน้ากะล่อนได้ขนาดนั้นวะแค่ดูก็ขำแล้วแหละครับไม่รู้ว่านักแสดงที่ร่วมฉากด้วยกันเนี่ยเขากั้นขำได้ยังไงมันดูสนุกมากๆแถมเวลาจริงจังก็ทำได้ด้วยครับเวลาพูดก็ดูลื่นไหลเป็นธรรมชาติต่างจากตัวละครอื่นๆชัดเจนครับแล้วในซีรีส์เองก็มีความเป็นฮาเลมอยู่นิดๆสาวๆเยอะมากครับไล่ล้อมตัวละครเดชคนนี้มีหลายๆซีนที่ทำให้เขินได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งสาวๆแต่ละคนเนี่ยก็สวยกันหมดน่ารักกันหมดเลยแหละครับใครไปดูแล้วจะเชียร์ใครก็เลือกเอาครับแต่สำหรับพวกเราเนี่ยมุกดา number one ซึ่งความโรแมนติกเล็กๆนี้ก็กลมกล่อมดีครับแค่ตัวเอกแล้วก็แนวทางสองอย่างที่ยอดเยี่ยมนี้ก็เพียงพอแล้วแหละครับที่จะส่งความบันเทิงระดับคุณภาพให้กับคนดู ผมเนี่ยไม่ได้ขำกับซีรีส์ไทยมานานพอสมควรต้องขอขอบคุณเลยแหละครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยถึงมันจะตลกแค่ไหนซีรีส์เองก็มี part ที่จริงจังที่น่าชื่นชมพอสมควรครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันก็ขาดไม่ได้จริงๆแนวเสือร้ายคำถามก็คือเมื่อเทียบกับ part comedy แล้วมันดีแค่ไหนสำหรับผมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับโดยเฉพาะในส่วนของคาถาอาคมแล้วก็พลังเหนือธรรมชาติซีรีส์ไม่กักครับตัวละครไหนที่ปูมาว่าเก่งพวกพี่แกก็ใช้พลังส่วนนี้อย่างเต็มที่หยุดกระสุนเอ่ยฟันเป็นคลื่นเอ่ยมีดบินต่างๆเอาจริงแอบรู้สึกถึงความเป็นวิทยายุทธอยู่พอสมควรตัวละครต่างๆมี skill เป็นของตัวเองที่น่าสนใจ ผสานเอาไสยศาสตร์เข้ากับการต่อสู้ออกมาได้ดีครับ ซี จี ก็ถือว่ามีคุณภาพพอสมควรนะครับถ้านับว่านี่คือระดับของซีรีส์ผมชอบตรงที่เวลาโชว์ก็โชว์แบบเต็มที่นี่แหละแถมมีลูกเล่นด้านอื่นๆอีกพอสมควรที่ไม่ใช่แค่คาถาอย่างเดียวนะครับบางอย่างอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยยุคนั้นมันมีแบบนี้ด้วยเหรอแต่ไม่เป็นไรครับมันทำให้ดูน่าสนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นมากขึ้นแล้วยิ่งเนื้อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆเข้าถึงช่วงไคลแม็กซ์แล้วเราจะได้เห็นการต่อสู้ที่อลังการขนาดไหนรออยู่บรรดาตัวละครที่เป็นระดับบอสเองเนี่ยก็มีบุคลิกที่น่าเกรงขามพอสมควรครับแทบไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่เรื่องเดียวกับไอเดชคนนี้ได้เท่มากๆครับผมเนี่ยชอบทั้งสามตัวเลยขุนชัยสิงห์ดำเสือขาวพวกพี่แกเนี่ยเท่สุดๆครับเวลาโชว์พลังเนี่ยน่าตื่นเต้นมากถ้าจะให้ตั้งข้อสังเกตนิดหน่อยก็มีบ้างครับ ซีแอคชั่นบางจุดแอบดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่โดยเฉพาะกับตัวละครสาวๆใครอาจจะไม่ซีเรียสแต่พวกเราเนี่ยก็แอบติดอยู่นิดนึงเท่านั้นเองครับ แต่ต้องสรุปแบบนี้นะครับอย่าตัดสินซีรีส์จากภาพจำเก่าๆเด็ดดวงโจรมาเพื่อบอกกับพวกเราอย่างนั้นครับไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ที่ร้านข้าวพวกเราเนี่ยจะได้ตัดสินใจดูซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามครับวันนี้ได้ดูแล้วและชอบมากเลยแนะนำอยากบอกต่อให้กับเพื่อนๆจริงๆครับว่านี่คือซีรีส์ที่ครบรสเนื้อเรื่องคลายเครียดผ่อนคลายสมองมาพร้อมกับคุณภาพระดับทำถึงรวมเอาความเป็นแอคชั่น comedy แฟนตาซีโรแมนติกได้อย่างลงตัวไม่ต้องเชื่อเราก็ได้นะครับแต่ขออย่างเดียวครับไปลองดูตอนแรกของมันรับรองว่าจะติดหนึบตัวซีรีส์เนี่ย stream แล้วนะครับทาง Monomax อัปเดตตอนใหม่สองตอนทุกวันศุกร์มาป้ายยาแล้วก็รอดูไปด้วยกันภารกิจของเดชท่ามกลางเสือร้ายจะเป็นยังไงสาวๆคนไหนจะมาปั่นป่วนหัวใจของเขามันสนุกจริงๆครับนี่คือซีรีส์ที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองของเสือของคุณไปตลอดกาลพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองได้แล้ววันนี้ครับกับ Darling Outlaw เด็ดดวงโจร stream ได้เลยวันนี้บน Monomax ครับ